สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง รอบ เย็นนะครับ รูปหล่อหลวงปู่หลิวเก้าสิบปีเนื้อนวะโลหะนะครับ เตานะฮะ เตาหล่อเก้าสิบปีหลวงปู่หลิวเนื้อนวะโลหะ เตาหล่อเก้าสิบปี หลวงปู่หลิว เอา เก้าร้อยแล้วกันเก้าร้อยบาท เตาหล่อสุขใจเนื้อทองแดงนะครับ <coughs> เตารอสุขใจเนื้อทองแดง สุขใจเนื้อทองแดงแปดร้อยนะฮะ ดาวหลวงพ่อพินะนะครับ ดาวหลวงพ่อพินะวัดสนมลาว เมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศนะครับ สองพัน บาทนะ สองพัน บาท เนื้อดำ หลวงพ่อเอียนะครับ ไทยเป็นไทย ไทยคงเป็นไทยหลวงพ่อเอียห้าร้อยบาท เหรียญพระพุทธชินราชนะครับเนื้ออัลปาก้าหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะปีสี่สาม เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท พระพุทธชินราชหลังนางกวักนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนี่ย นี่ทันตัวหลวงพ่อจงนะครับและสภาพพระสวยมาก เลี่ยมคลาสสิก เหรียญชินราชหลังนางกวักหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก พันสามร้อยบาท นางพญาวัดจีนปีหนึ่งแปดนะครับเนื้อผงน้ำมัน วัดรัตนชัยจีนปีหนึ่งแปดพิธีจตุรพิธพรชัยนะครับปีหนึ่งแปด พ่อกวยนะพ่อกวยเสก เป็นนางพญาเนื้อผงน้ำมันนะครับ หายากมากเจอเจอแต่เนื้อดินนะจำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับเนื้อผงน้ำมัน หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับนางพญาเนื้อผงน้ำมัน พระชัยวัดสี่มุมเมืองนะครับ ตอกสามโค้ดนะสี่มุมเมืองตอกสามโค้ด ชัยสี่มุมเมืองตอกสามโค้ด เอาสามพันบาทนะครับสามพันบาท เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อนวะโลหะ เหรียญหลังลายเซ็นหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะครับเนื้อนวะโลหะ เอาพัน ร้อยนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท สวยนะ พระกุชินเงินนะครับพระกุชินเงินเก่า หนึ่งพันบาทนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับ หลวงปู่โตปลุกเสก หลวงปู่เอี่ยมออกวัดโคนอนปีหนึ่งห้านะฮะหลวงปู่โตปลุกเสก เก้าร้อยบาทมีโบด้วยเก้าร้อย <coughs> เหรียญหลวงพ่อโอดวัดจันเสนรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อโอดวัดจันเสนรุ่นแรกพันห้าร้อยบาท สวย เหรียญสมเด็จโตสองสี่เก้าเก้านะครับหลวงปู่นาควัดระฆังเป็นคนสร้างนะ เหรียญสมเด็จโต สองสี่เก้าเก้านะเหรียญหายาก เหรียญหายากนะครับเหรียญสมเด็จโตสองสี่เก้าเก้า เอาพัน สามร้อยนะครับพันสามร้อยบาท รูปถ่ายเพชรกับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ รูปถ่ายเพชรกับทันตัวนะหลวงพ่อทบวัดชนแดน พันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท สมเด็จ อุณาโลมนะครับทรงจิรดานะครับปีหนึ่งเก้านะสมเด็จ เป็นสมเด็จที่มีมวลสารดีมากนะครับ ผสมมวลเอ่อส่วนผสมส่วนใหญ่นะมาจาก กระเบื้องวัดบวรนะครับกระเบื้องเก่า นะปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะนะพิธีใหญ่นะครับในหลวงรเก้าแล้วก็พระราชินีนะฮะ เป็นประธาน นะเจิม พระให้ด้วยนะเปิดงานนะครับ นี่สมเด็จ อุณาโลมทรงจิรดานะถอดแบบมาจาก พระจิรดาของในหลวงนะครับ บางเว็บขายกันองค์ละสี่พันกว่านะเพราะว่ามวลสารดี มวลสารเนี่ยมีของ สมเด็จ วัดระฆังแล้วก็ มีมวลสารของบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จอุณโลมหลังจิรดาเอ้ย ทรงจิรดานะครับถอดจากพิมพ์ทรงพระจิรดามาปีสองห้าหนึ่งเก้าวัดบวรเนี่ยเอาองค์ละพันห้านะครับ ใครจะขายสามสี่พันไม่รู้ผมขายพันห้าครับ องค์ละพันห้ามีสององค์ เท่านั้นนะครับ หลวงพ่อเอีย หลวงพ่อเอีย นี่สร้างศาลาเนี่ย ฉลองศาลาพิมพ์เล็กนะครับ เอาหกร้อยบาท ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับไม่มีเข็มผิวกระจกสวยๆเลย ไม่มีเข็มนะผิวกระจก ผิวสวยมากนะครับตรงนี้เก้าร้อยบาทนะ หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ เอออัลปาก้าเนี่ยลั่นอย่างนี้ธรรมชาตินะครับแล้วพระสวยมาก เจอรุ่นนี้นี่คือต้องเอกลักษณ์เลยพระต้องลั่นเนี่ยสองห้าหนึ่งสาม พันแปดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน หลวงปู่ดุลมีสองเหรียญนะฮะหลวงปู่ดุล หลวงปู่ดุลเนี่ยพระที่ แพงทุกรุ่นนะครับแพงทุกรุ่น แล้ว ลูกศิษย์เยอะมากนะครับปีสองห้าสองหก หลวงปู่ดุล จังหวัดสุรินทร์นะครับมีสองเหรียญ เอาเหรียญละแปดร้อยบาทนะครับเหรียญละแปดร้อยบาท มีแค่สองเหรียญเท่านั้นนะครับหลวงปู่ดุล ใครสนใจนะฮะใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ